หลังจากที่โจโฉ ไม่สามารถลอบฆ่าตังโต๊ะได้สำเร็จ โจโฉได้หนีกลับบ้านเก่า และได้รวบรวมกำลังไพร่พล ได้ประมาณ สิบแปด หัวเมืองใหญ่ และโจโฉได้ยกให้อ้วนเสี้ยว ขึ้นเป็นหัวหน้าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป ติดตามใน สามก๊ก ตอน ศึกสิบแปดหัวเมือง
จ้าจ้าจ้าเฮ้ยจ้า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  จ้าจ้า ข้าจะขอพี่น้องทุกคนหยุดทัพอยู่ตรงนี้ก่อน มีคำสั่งจากท่านอ้วนเซียวให้ท่านสุนเกียนบุกตี ด่านกิซุยกวนขอรับ ยินดีทำตามคำบัญชา ท่านจงนำความนี้กลับไปบอกท่านอ้วนเซียวเถิด ขอรับ อีกิม อุยกาย ยกทัพตามข้าไปถล่มกิซุยกวน
ซุนเกียนยกทัพถล่มด่านกิซุยกวน เมื่อขึ้นตรงคริสตศักราช หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ท่านอ้วนเสี้ยว ท่านกังวลด้วยเรื่องอันใดหรือ
เปล่าหรอก ข้าพเจ้าเพียงกังวลเรื่องซุนเกียนเท่านั้นเอง
อย่าได้กังวลไปเลย ซุนเกียนนั่นน่ะ เป็นผู้ที่มีฝีมือลือเลื่อง ใครก็นับถือเขา พวกเราก็ต้องเชื่อใจเขาเช่นกันนะ อ๋อพอดีข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่าข้า มีธุระนิดหน่อย จะต้องไปสะสางให้จบสิ้น
ช้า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  ไอ้พวกนี้กำเริบเสบสารยิ่งนัก ไอ้พวกกองทัพสิบแปดหัวเมือง ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเลย
เล่าขอรับ
ยังมีใครอีกไหม ที่จะกล้าอาสาออกไปจัดการกับไอ้พวกสิบแปดหัวเมืองนั่น
ลูกขออาสาเองขอรับ ช้าก่อนขอรับนายท่าน แค่ฆ่าไก่ไฉนจึงเอามีดฆ่าโคไปฆ่าเล่า ข้าหัวหยงขออาสาออกรบแทนทาลิโป้เองขอรับ
อืมดี ถ้าเช่นนั้น เจ้า จงนำทัพออกไป จัดการไอ้พวกสิบแปดหัวเมืองให้ราบคาบ
แน่นอนขอรับนายท่านข้าจะนำชัยชนะกลับมาขอรับ
นั่นคือผู้ใดที่ยับยั้งมาทัพของเรา
ข้าเอาตรงวันนี้แม่ชีวิตเจ้าซะตายเถอะเจ้าขี้ข้าเจ้าหัวยง
โอ้ กระจอกพวกเรา ถอยทัพก่อน
ข้าบอกแล้วก็ไม่เชื่อ ชอบดีนักพากันขัดคำสั่งข้า แล้วจะมีไปทำไมหัวหน้านี่จะมีไปทำไม
ช้าก่อนท่านอ้วนเซียว ท่านโปรดระงับอารมณ์ไว้สักครู่เถิดนะ
ขอบใจท่านโจโฉที่เตือนสติข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้า หงุดหงิด <laughs> ขุนพลเปาตงน้องชายขุนพลเปาสิน นำกำลังไปตั้งสามพัน แถมไม่บอกข้าอีกตัวเองไปตายยังไม่พอ ยังนำกำลังไปตายอีกเป็นพัน
เถอะนะ เรามารอดูศึกของท่านแม่ทัพซุนเกียนกันดีกว่านะ ข้าคิดว่าครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอน
ก็ขอให้เป็นอย่างที่ท่านพูดกันแล้วกันนะ
เจ้าข้าโจร วัวยง เจ้าจงออกมามอบตัวโดยดี แล้วข้าจะเว้นชีวิตเจ้า
เฮ้ย ก่อนที่จะรบกับข้า รบกับทหารคู่ใจของข้าสก่อน ยิงเกาชอน ถอยทัพ
เจ็บใจนัก เจ้าหัวหยงนะ เจ้าหัวหยง มันเล่นเกาทัน ฐานเราล้มตายเป็นมากมาย อีกิม อุยกาย พวกเจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
พวกเราไม่เป็นไรมากหรอกครับ ท่านซุนเกียน นั่นสิครับ เขาว่าตอนนี้ ท่านควรจะห่วงเรื่อง พวกเสบียงอาหารมากกว่านะครับ
จริงสิ พวกเสบียงอาหารของเราก็ล่อยหลอเต็มทีแล้ว เจ้ามาเร็ว จงนำสารนี้ไปให้ท่านอ้วนสุดเดี๋ยวนี้เลย
ขอรับข้าจะรีบดำเนินการเลยขอรับ
ตอนนี้อาวุธที่ยังใช้การได้เหลืออยู่เท่าไหร่ คุณพลอุยกาย
อาวุธที่ยังใช้ได้ ยังเหลืออีกมากครับ แต่ว่ากำลังทหารของเรา เฮ้ย
เอาเถอะ รีบเข้าพักผ่อนด้านในกันเถอะ ฝนดูเหมือนจะตกแล้วนะ
อืม อืมนี่ อ้าว พวกเจ้ามีอะไรเหรอ มาเร็ว อืม
คือว่าท่านซุนเกียนให้มาขอเสบียงเพิ่มนะครับ คือตอนนี้กองทัพของท่านซุนเกียนขาดเสบียง เออ อยากให้ท่านอ้วนสุดช่วยกรุณาจัดส่งด้วยขอรับ
ได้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  กลับไปบอกท่านซุนเกียนว่าภายในสามวันนี้เสบียงจะไปถึง
ขอรับท่าน นายท่าน เจ้าซุนเกียนมันดังพยัคฆ์แดนกังตัง หากเราส่งเสบียงให้มัน มิยิ่งเหมือนกับติดปีกให้มันหรอกหรือ
แล้วท่านคิดว่าข้าจะควรจะทำยังไงล่ะฮะหน้าที่ของข้าคือส่งเสบียงให้ทุกคนไม่ใช่หรือ
ถ้าเป็นทางอื่นนักข้าไม่ว่าหรอก แต่เนี่ยไอ้ซุนเกียน มันเป็นดังพยัคฆ์กังตังข้าก็บอกท่านแล้วหากมันสามารถชนะในศึกกีซุยกวนได้แล้วก็เฮ้อคราวนี้ชื่อเสียงของมันจะกระชอนกระจายไปไกลเชนะนายท่าน
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ทัพของเจ้าซุนเกียน อดข้าวซะ
ความอิจฉาริษยาในตัวของผู้อื่นนั้น จะนำมาซึ่งความวิบัติ
ท่านหัวหยงนี่สุดยอดไปเลย รบไม่กี่กระบวน หัวของไอ้เปาตงก็กระเด็นมาอยู่ข้างหน้าเรา <laughs> เรียนท่านหัวหยง บัดนี้อ้วนสุดผู้ดูแลเสบียงของกองทัพสิบแปดหัวเมืองนั้น เกิดมีใจอิจฉาริษยาซุนเกียน และไม่ส่งเสบียงให้เขาขอรับ
<laughs> เฮ้ดี งั้นคือดีพวกเราบุกตีกองทัพของเจ้าซุนเกียนให้แตกพ่ายไปเลย <laughs> ทุกคนเดียวตัวรอดเร็วเรายังไม่พร้อมที่จะสู้ในตอนนี้
นายท่าน เร็ว เอาหมวกมาเปลี่ยนกับข้าก่อน ชีวิตของท่านนั้นเป็นที่หนึ่ง ท่านจงรีบหนีเอาตัวรอดก่อน เดี๋ยวข้าจะไปช่วยเวลาเจ้าหัวหยงเอง
มีอะไรรีบรายงานมา
เออ นายท่าน คือตอนนี้เจ้าหัวหยงมันบัทารบอยู่หน้าค่ายของเราแล้วอ่ะ แถมยังเอาหมวกของท่านแม่ทัพสุดเกียรติมาเตะเล่นหน้าค่ายด้วยขอรับ
ผู้ใดจะอาสาไปจัดการกับเจ้าหัวยงบ้าง
ข้ายูสิก ขออาสาขอรับ
ถ้าเช่นนั้นจงรีบไปเถอะ
รายงานท่านแม่ทัพ ท่านยูสิกที่อาสาออกไปเมื่อตะกี้ ตายแล้วขอรับ
เอาละมีใครใจกล้าเหมือนเมื่อตะกี้อีกไหม
ถ้าฉะนั้นมาอยู่กับข้าผู้หง ข้าจะขอไปตัดหัวเจ้าหัวหยงมาให้ฉันเอง
รายงานในท่านอีกครั้งหนึ่งท่านพัวหองเออคือ
ไม่ต้องรายงานแล้ว ที่ถ้าคุณพลงันเหลียงและคุณพลบุญจิวข้าอยู่แล้วก็เจ้าหัวหยงไม่มีวันขนองได้ถึงขนาดนี้หรอก เอ๊ะท่านกองซุนจ้าน คนที่ยืนอยู่ด้านหลังของท่านเป็นใครหรือท่านผู้นี้คือท่านนายอำเภอเล่าปีเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น
ขอประทานโทษด้วยท่านอ้วนเสี้ยวท่านจะว่าอะไรไหมถ้าข้าพเจ้าจะขออาสาเอาไปตัดหัวเจ้าหัวหยงมาเนี่ย
หืม ท่านมีตำแหน่งอะไรล่ะ ท่านผู้นี้มีนามว่ากวนอูมีตำแหน่งเป็นทหารม้าคอยคุ้มครองท่านนายอำเภอเล่าปี ชิชะ มีตำแหน่งแค่ทหารนั่งบนม้ายิงเกาทันคุ้มกันนายอำเภอแล้วก็ ถ้าหัวหยงมันรู้แล้วก็มันคงหัวร่องอหายและคงว่าทัพสิบแปดหัวเมืองเป็นกองทัพที่ไม่มีน้ำยา
ช้าก่อนเขาคงมีดีถึงได้กล้าอาสา ดูคุณลักษณะของเขาสิ ตัวสูงใหญ่หน้าแดงเจ้าหัวหยงมันดูไม่ออกหรอกท่าน ถ้าหากข้าไม่ได้หัวเจ้าหัวหยงแล้วก็ เอาหัวของข้าไปแทนเถอะมาแม่แม่กล้าหาญจริงๆนะท่านเอา ดื่มเหล้าอุ่นปลุกใจสักจอกดีไหมล่ะอืมเฮ้ยพวกเจ้าไปอุ่นเหล้ามา คารวะท่านหนึ่งจอกข้าไม่ดื่มในขณะปฏิบัติหน้าที่หรอก ข้าขอฝากเอาไว้ก่อน ไว้ตัดหัวเจ้าหัวหยงได้แล้วข้าจะกลับมาดื่ม ตายเถอะไอ้คนหัวหยง
เจ้าคนนี้ดูเหมือนจะไม่ธรรมดา
นี่คือหัวของหัวหยง เยี่ยมยอดจริงๆ เอ้าเรายังอุ่นอยู่เชิญท่านดื่ม
พี่รอง พี่สามารถตัดหัวเจ้าหัวหยงมาได้แล้ว บัดนี้ ข้าฮึกเหิมยิ่งนัก อยากจะบุกเข้าไปในค่ายจัดการค่ายทั้งโต๊ะเลยสิ้น เป็นแค่ทหารชั้นเลวธรรมดา กลับอวดอยากออกหน้า ทหาร ลากตัวมันออกไป ใครแน่จริงก็เข้ามาเลยตัวมันลากมันไป
หยุดก่อนคนเรามาทำความดีนั้น ไม่ได้เอายศศักดิ์เป็นที่ตั้ง ท่านกองสุนจาน รีบพาท่านเล่าเปพร้อมทั้งพี่น้อง กลับไปก่อนเถอะ ทำความดีน่ะต้องปูนบำเหน็จ เป็นการตอบแทน ไม่ใช่ถือยศศักดิ์ทุกคนจงจำไว้ กำลังคิดอะไรอยู่หรือพี่ท่าน พี่กำลังคิดว่ากองทัพสิบแปดหัวเมืองนี่ จะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่กัน ในเมื่อทุกคนเอาแต่ทะเลาะกันอย่างนี้
นั่นสิใหญ่ หัวหน้าของมันน่ะ ถือแต่ยศศักดิ์เป็นใหญ่ ใครจะฆ่ามันยิ่งนัก ให้ข้าไปฆ่ามันซะเถิดท่านพี่
หยุดนะน้องเล็ก เจ้าอย่าคิดทำอะไรบุมบามไม่เด็ดขาด เดี๋ยวพี่กับพี่ใหญ่จะเดือดร้อน ใช่แล้วล่ะ น้องเล็ก เจ้าอย่าคิดทำอะไร บุมบามอีก อย่าหุนหันพลันแล่น ถ้าจะอยู่กับพี่ ต้องใจเย็น สุขุมรอบคอบ เข้าใจมั้ยน้องเล็ก
ก็ในเมื่อพวกมันน่ะ คิดจะตั้งตัวเป็นศัตรู กับเรานี่นะพี่ใหญ่
หยุดนะเล็ก เก็บทวนของเจ้าเดี๋ยวนี้ พี่บอกให้เก็บเดี๋ยวนี้
อ่ะเก็บก็ได้
จำเอาไว้น้องเล็ก ถ้าจะทำการใหญ่ ต้องใจเย็นให้เหมือนพี่ใหญ่เข้าไว้ ฮึบเข้าไว้ เคยได้ยินไหมเพลงเนี้ย พี่ก็ยังไม่รู้เลยนะ ว่าเราเนี่ย จะทนอยู่กับพวกเขาได้อีกนานสักเท่าไหร่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หากต้องการจะฟังต่อ อยากให้พวกเราทำต่อไป ขอให้คอมเมนต์ มาคุยกันหน่อยนะครับ ผมรับรองว่า จะอ่านทุกคอมเมนต์ และหากมีที่ไหนที่ผมจะต้องปรับปรุง หรือแก้ไขตรงไหน ก็ขอให้คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ